สวัสดีครับ ผมสุภกิจ อาจารย์คณะโภชนาการ สถาบันเทคนิคการแพทย์ไทย ด้วยประสบการณ์มากกว่า 30 ปีในด้านโภชนาการและสุขภาพกระดูก และจากประสบการณ์ในการรักษาผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อ มันนับไม่ถ้วน จึงตระหนักได้ว่า จะรักษาผู้ป่วยให้เห็นผลได้อย่างชัดเจนนั้น จะต้องแก้ไขที่ต้นตอของโรค ผมขอแนะนำ Ovisual Gold ผลิตภัณฑ์นมธัญพืชสำหรับกระดูกและข้อ ผมขอยืนยัน Ovisual Gold เป็นผู้นำด้านโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมในประเทศไทย ด้วยสูตรโภชนาการโปรตีนจากพืช 100% และจากธัญพืชคุณภาพสูงที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เพื่อช่วยรักษาทุกปัญหาอาการปวดกระดูกและข้อ ฟื้นฟูและดูแลกระดูกและข้ออย่างครบวงจร และยังช่วยเสริมสารอาหารที่จำเป็น เพื่อช่วยให้กระดูกแข็งแรงและยืดหยุ่นด้วยเช่นกัน Ovisual Gold เป็นผลิตภัณฑ์แรกในประเทศไทยที่ได้รับการทดสอบตามมาตรฐาน FDA ของประเทศสหรัฐอเมริกา ครบถ้วนตามหลักเกณฑ์มาตรฐานโภชนาการชั้นนำสำหรับสินค้าคุณภาพที่ดี และเหมาะสำหรับทุกคน เหตุผลที่ Ovisual Gold สามารถสร้างความก้าวหน้าในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวในตลาด ที่ใช้สารออกฤทธิ์ที่มีคุณภาพสูงสำหรับโรคข้อเข่าเสื่อม ซึ่งนั่นก็คือ Univestin สารออกฤทธิ์ที่ทันสมัยที่สุดในโลก ได้รับการจดสิทธิบัตรและได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยตามมาตรฐานของ GRAS สหรัฐอเมริกา และด้วยส่วนผสมของ Univestin ทำให้ Ovisual Gold เนี่ยสามารถลดอาการปวด พยุงข้ออักเสบได้ดี และยังช่วยลดอาการแข็งของกระดูกและข้อ หลังจากใช้เพียง 3 วัน ด้วยสูตรพิเศษระหว่างสารออกฤทธิ์ทั้ง 3 ชนิด ได้แก่ Univestin MSM และ Aquamin F จะช่วยให้การทำงานของร่างกายเคลื่อนไหวดีขึ้น ฟื้นฟูกระดูกและข้อได้อย่างรวดเร็ว ป้องกันโรคกระดูกเสื่อม กระดูกพรุน และปกป้องกระดูกและข้อให้แข็งแรง Ovisual Gold ยังเป็นผลิตภัณฑ์นมบำรุงกระดูกและข้อหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่ยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพขั้นพื้นฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากใช้เพียง1 เดือน ด้วยส่วนประกอบที่คัดสรรมาจากธัญพืชชั้นเยี่ยม 11 ชนิดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา นั่นคือเมล็ดฟีนูกรีก เมล็ดซาจิ อัลมอนด์ วอลนัท เป็นต้น Ovisual Gold ได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่า มีสารอาหารที่จำเป็นมากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน และยังช่วยปรับปรุงการย่อยอาหารทำให้มีสุขภาพที่ดีต่อหัวใจและสมอง และนอกจากนี้ Official Gold ยังให้วิตามินและแร่ธาตุถึง 21 ชนิด โอเมก้า 3 6 และ 9 ที่ช่วยเสริมร่างกายทางด้านโภชนาการให้ครบถ้วนและสมดุลสำหรับร่างกายที่แข็งแรง ด้วยความโดดเด่นจากวัตถุดิบและส่วนประกอบคุณภาพสูง ผมและผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของโลกหลายคน ยืนยันว่า Official Gold เป็นนมธัญพืชเฉพาะทางอันดับหนึ่งสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมในประเทศไทย ที่สามารถรักษาสุขภาพได้อย่างครอบคลุม ในขณะเดียวกันยังช่วยให้กระดูกและข้อแข็งแรงและอ่อนนุ่ม ป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนี้ด้วยส่วนประกอบจากธัญพืชที่อ่อนโยน Official Gold จึงเหมาะสำหรับทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่เป็นมังสวิรัติหรือทานเจ ทั้งยังปลอดภัยและเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือโรคหัวใจ ผมยืนยันว่า Official Gold นมเพื่อกระดูกและข้อ จะเห็นผลหลังจากรับประทานได้อย่างรวดเร็ว เพียงคุณดื่ม Official Gold เป็นประจำ 2 แก้วต่อวัน คุณจะได้รู้สึกถึง 3 ผลลัพธ์ที่เห็นได้อย่างชัดเจน 7 วันแรก แขนขาจะไม่ชา และไม่มีอาการปวดข้อ เมื่อครบ 15 วัน อาการปวดจะหายไปสนิท และหลังจากผ่านไป 30 วันร่างกายจะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วและคล่องตัว สุขภาพร่างกายจะได้รับการฟื้นฟู ร่าเริง และเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ผมขอย้ำอีกครั้งว่า Official Gold นมเพื่อกระดูกและข้อ ได้เข้ามาบุกเบิกในประเทศไทย โดยใช้ส่วนผสมคุณภาพสูง คัดสรรมาจากโปรตีนจากพืช 100% ซึ่งได้รับการรับรองจากมาตรฐาน FDA ประเทศสหรัฐอเมริกา มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาโรคกระดูกและข้อ โดยเป็นแหล่งสารอาหารสำคัญที่ช่วยปกป้องกระดูกและข้อ Official Gold เป็นงานวิจัยที่ก้าวล้ำในวงการแพทย์ด้านสุขภาพกระดูกและข้อของโลก และเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย หากคุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อ มีอาการปวดอยู่บ่อยๆ ทั้งกลางวันและกลางคืน และก็ยังหาทางออกไม่ได้ อย่าลังเลอีกต่อไป เลือกดื่ม Official Gold นมธัญพืชเพื่อกระดูกและข้อวันนี้ เพื่อฟื้นระบบกระดูกและข้อ ให้แข็งแรงและยืดหยุ่นนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดี และมีชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ เรามาดูตัวอย่างของผู้ใช้จริงกันครับ อาการปวดข้อจะไม่กลับมาเป็นอีก ดีไหมครับ แบบนี้ ถ้าดีคุณคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าต้องทำยังไง คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ